ทุกคนคือเราสั่งกล่องเนี้ย ไปแปดเดือน จริงๆแปดเดือนจริงๆ มันใช้เวลาทำเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่าคืออะไร เราก็จะลุ้นไปด้วยกันว่า จะออกมาหน้าตาเป็นยังไง เป็นของที่เราสั่งทำนะคะ เป็นของ handmade ซึ่งสั่งไปตอนคิรัวยังไม่มา คือยังไม่จองคิรัวด้วยซ้ำไอ้ของอันเนี้ย เชียวลองดมดู เฮ้ยมีอะไรด้วยมีกระเป๋าไหมด้วย อยากให้ทุกคนได้เห็นเหมือนกัน เฮ้ยพี่เชลมานอนเลย ให้พี่เชลดูก่อนละกัน ให้พี่เชลดูก่อน พี่เชลเห็นยัง
ยังไม่เห็นอะไรเลย เขาห่ออีกชั้น
เอายัง ต้องแกะอีกแล้ว เฮ้ยนอน โอ้ยทุกคนอะไรนะ นอน โอ้ยทุกคนน่ารัก ทุกคนน่ารักมาก โอ้ยโอ้ย น่ารักมากเฮ้ยพี่เชลชอบมากทำไมพี่เชลรู้อะว่าเป็นของตัวเอง ทำไมพี่เชลรู้อะครับ เหมือนกันเลยน่ารักดูดิ หน้าดำเหมือนกัน <laughs> อย่ากัดนิ้ว คือเป็นงาน handmade นะคะ คือ เหมือนเขาใช้ขนแกะแล้วก็ปักปักปักเขาเรียกว่าไงอะมันคือการ needle felting อะ เนี่ยดูนี่สวยมาก เป็นงานละเอียดมากทุกคน เชียวชอบอะไรที่เหมือนตัวเองเนี่ยเชียวชอบ เอ้ยฮะจะงับหูน้องไม่ได้นะชี้กันไหมเหมือนกันไหม
ผมขอดูหน่อย
<laughs> ชอบเชียวชอบมาก